thaithai Mouth to Mouth
มาเลยค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่กับแป้งและก็พี่แก้วเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ค่ะมาเม้าท์มอยกันต่อนะคะแล้วก็สำหรับการรับสายหน้าไมค์นะคะก็เช่นเคยกับ2เบอร์ของเรา
จ้า
029354483 และ 029354983 นะคะ
มากันที่ข่าวนี้บ้างดีกว่านะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยถ้าเป็นคนโสดเนี่ยบอกเลยต้องว่าอิจฉามากอยากจะแบบ
ค่ะ จิกหมอนเบา
จิกแล้วจิกอีกสำหรับความรักของคู่นี้นะคะ
ๆค่ะ
คุณใหม่ดาวิกากับคุณเต๋อ ฉันทวิชช์นั่นเองนะก็เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะ ตัวแทบจะติดกันเลยก็ว่าได้ เห็นน้องใหม่ที่ไหนก็ต้องเห็นคุณเต๋อที่นั่นว่าอย่างนั้นแหละนะคะ
ค่ะ
คือไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยมาก แล้วก็มีการอัพรูปให้แฟนๆเนี่ยได้ชื่นชมกันอยู่บ่อยๆเลย นะ
หลังจากสถานการณ์โควิด-19 เริ่มคลี่คลายนะคะแฟนๆ ก็จะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยควงกันไปเที่ยวแบบถี่ๆเลย แต่ที่แฟนๆ ยังขัดใจก็ยังเป็นเรื่องของสถานะที่ทั้งคู่เนี่ยยังไม่ยอมปริปากเรียกว่าแฟนกันสักทีนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าปริแล้วจะปาก
เอาเหรอ
<laughs>
ยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามได้เลยในข่าวนี้ค่ะ
ค่ะ
เต๋อ ฉันทวิชช์ยอมปริปากเรียกใหม่ดาวิกาว่าแฟน โอ
โอ้โห้
ย
ล่าสุดนะคะวันนี้ทางทีมข่าวก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางหนุ่มเต๋อค่ะถึงเรื่องราวความรักในช่วงโควิด-19
ยังไง
ที่ผ่านมานะคะตลอดจนการดูแลฝ่ายหญิงหลังจากที่คุณใหม่เนี่ยมีอาการป่วยหินปูนในหูหลุดก็จะแบบมีอาการบ้านหมุนที่เป็นบ่อยมากนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดยทางคุณเต๋อก็เผยว่าในช่วงโควิด-19
อืม ใช่ใช่อืม
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เจอกับฝ่ายหญิงสักเท่าไหร่แต่ก็มีแอบส่งกำลังใจแล้วก็ไปดูแลเขาอยู่บ้าง
อืม
เนื่องจากทางคุณใหม่เนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเกิดจากอาการป่วยเพราะว่าหินปูนในหูหลุด
อืม
ส่วนตัวก็ได้โทรไปคุยแล้วก็วิดีโอคอลให้กำลังใจเป็นหลักนะคะเพราะว่าเขาเองก็ไม่สามารถออกจากบ้านได้เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดที่ผ่านมา
ค่ะ
จากที่พูดคุยเบื้องต้นนะคะตอนอาการหนักเนี่ยเป็นถึงขั้นหวาดระแวงนะคะในเรื่องการพลิกตัวทรมานมากโรคเนี้ยต้องบอกใช่ค่ะหลังจากที่เขาเองไปหาแพทย์นะคะแล้วก็ได้ออกมาหาสังคมเพื่อนๆตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ไหมอืม นี่นะคะก็เรียกว่าอยู่ดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็นักข่าวก็เลยถามต่อไปเลยว่า
เออ
สถานะหลายๆคนเนี่ยรอฟังจากปากพี่อะชัดเจนหรือยังพี่เป็นแฟนกันเรียกได้หรือยังคำนี้นะคะ
ค่ะ
คุณเต๋อก็บอกว่าก็แล้วแต่ครับตัวผมก็ชัดเจนในส่วนของผมนะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจผมนี่แหละเป็นสถานะที่ประทับใจกันครับ
อืม เออ
นะแล้วก็นักข่าวก็แซวอีกว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชื่นชมว่าพี่เต๋อเนี่ยทำหน้าที่แฟนได้ดีนะคุณเต๋อก็บอกว่าก็พยายามเป็นทุกอย่างในชีวิตให้ดีของเขาอะครับ
อื
นะคะ
หวานไปอีก
เรียกแฟนได้แล้วไหมอะพี่นะคะ ก็บอกว่าก็ได้เลยครับ แล้วแต่แต่ว่าอนุญาตนะครับ
ค่ะ
นะ ก็เรียกว่า นักข่าวถามไปเองก็เขินไปเองนะคะสำหรับคนถามนะขอบคุณภาพประกอบกันด้วยนะคะ
เออเขินตาม
กับทางไทยรัฐแล้วก็ทางอินสตาแกรมของคุณเต๋อแล้วก็คุณใหม่ดาวิกาด้วยค่ะ
ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth